สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิดตี้จัง Channel จะพามาทำคลิปและบอกเคล็ดลับดีๆทั้งหมด ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้มาก่อนเลยนะคะว่าเกลือนั้นสามารถทำเสริมเรื่องใดๆได้บ้างจากหลายๆคลิปที่คิดตี้จัง Channel ทำชี้แนะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะคะ คุณรู้หรือไม่คะว่าเกลือนั้นสามารถทำให้คุณร่ำรวยและก็โชคดีได้ด้วยนะคะ ไม่ได้มีไว้เพื่อขับไล่สิ่งอัปมงคล หรือขับไล่วิญญาณพูดผีปีศาจอย่างเดียวนะคะ จริงๆแล้วเรื่องฮวงจุ้ยนั้นเขาจะส่งเสริมและสรรเสริญในเรื่องเกลือมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเกลือนั้นไล่สิ่งอัปมงคล ไล่สิ่งชั่วร้าย แถมยังเป็นสิ่งที่เรียกทรัพย์ เก็บทรัพย์ได้ดีมากๆเลยด้วยนะคะ ตามตำราของจีนโบราณเขาจะโรยไว้ตามมุมต่างๆของบ้านนะคะ บางคนก็โรยไว้ตามมุมบ้าน สี่มุม ตามสะดวก หรือห้องโถง เกลือมีความขาวสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง ชาวต่างชาติจึงยกย่องให้เกลือเป็นราชา ขับไล่สิ่งอัปมงคลหรือสิ่งที่ไม่ดี ออกจากบ้าน เพราะเกลือนั้น มีความขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง และมีความบริสุทธิ์ และมีความเค็มในตัว หรือเรียกง่ายๆว่าเค็มแต่ดี เพราะเกลือนั้นใช้หมักดองสิ่งของต่างๆ สามารถทำให้เน่าเปื่อยไปและย่อยสลายได้ หรือเรียกง่ายๆว่า หรือเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งว่า การขับไล่สิ่งที่ไม่ดีและสิ่งอัปมงคลนั่นเองค่ะ และอีกสูตรหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นได้แนะนำมาว่าทำอย่างไร แบบไหน ในการล่อความเป็นเศรษฐี ล่อทรัพย์ ดักเงินดักทอง มาเข้าบ้านนะคะ เป็นการเสริมดวงให้กับท่านอย่างง่ายๆ ด้วยการกองเกลือล่อทรัพย์ไว้ทางเข้าบ้านตรงหน้าประตูซ้ายขวาอย่างละหนึ่งกองค่ะ นำมากองไว้แบบนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือ ทางเข้าบ้าน หน้าบ้านของประตูค่ะ และนี่ก็มากองด้านขวามือทางด้าน ประตูหน้าบ้าน ทางเข้าบ้านค่ะ ส่วน คนที่เปิดร้านหรือกิจการก็สามารถทำได้แบบนี้เช่นกันนะคะ หรือจะโรยเกลือ หน้าร้าน แปดครั้ง เป็นเลขมงคลทางการเงินค่ะ เพื่อ ดักเงินดักทองเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทอง และ ล่อทรัพย์เข้าร้านนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นร้านเก่า ที่เคยเจ๊งมาก่อน แล้วเราไปเซ้งร้านต่อจากเขาไปซื้อร้านต่อจากเขามา ให้เรานำเกลือนั้นใส่ถ้วย เล็กๆแบบนี้วางไว้สี่มุมเล็กๆของร้านนะคะ เกลือเหล่านี้ จะขับไล่และขจัดความล้มเหลว ไม่ดี ไปกับ คนเก่าคนเดิมเลยนะคะ เพื่อให้เรา ได้มาเริ่ม กิจการค้าขายใหม่ๆ เพราะฉะนั้น เคล็ดลับ และสรรพคุณของเกลือ นั้นมีมากมายหลายอย่าง นอกจาก จะขับไล่สิ่งอัปมงคลและสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้ว เคล็ดลับของเกลือนั้นยังเสริมดวงเสริมทรัพย์ทำให้เรา ร่ำรวยได้อีกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิดตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และบอกต่อเพื่อเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมคลิปนี้ของคิดตี้จัง Channel ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ